นิโคลไม่หวงลูกชายหลังแฟนคลับจิ้นทิกเกอร์อ๊ะอาย คุณแม่ นิโคลเทริโอ เจอสื่อถามว่าลูกชายอย่างทิกเกอร์หล่อและเก่งขนาดนี้คุณแม่หวงไหม ทำเอา นิโคล ตอบทันทีเลยว่าหวงไหมเหรอไม่หวงค่ะ หัวเราะ แต่มีความเป็นห่วงทั่วไปเขาโตแล้ว ถ้าวันหนึ่งเขามีแฟนแล้วไม่มีเวลาให้เราว่ามันเป็นปกตินะคะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือทำงาน หรือการที่เราจะใช้เวลาที่ห่างออกจากกัน มันเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ต้องเหงาอยู่แล้วค่ะ ในฐานะที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หมายถึงว่ามีกันสองคน แต่ถ้าเรารู้ว่าลูกรักเราลูกไปทำงานนะ ก็โอเคค่ะ แต่มันก็ต้องมีอารมณ์เหงาอยู่แล้ว นี่ขนาดอยู่ด้วยกันยังคิดถึงเลยส่วนประเด็นที่ ทิกเกอร์ ถูกแฟนคลับจับจิ้นกับสาวสวยสุดฮอตอย่าง อ๊ะอาย กรนิจเล้าสุบินประเสริฐ คุณแม่ก็หัวเราะพร้อมบอกว่า กับน้องอ๊ะอายเหรอคะ อ๊ะอายน่ารักค่ะ ทิกเกอร์ว่าไงหมามีก็ว่างั้น เขาเป็นเพื่อนกันค่ะ แต่อ๊ะอายน่ารักนะคะ เจอกันบ่อยเลยค่ะ เจอกันในงานนะคะ ถ้าถามว่า ทิกเกอร์รู้สึกยังไงที่ถูกจับจิ้นเจ้าตัวเผยว่า ผมอธิบายความรู้สึกไม่ได้ครับ แต่ขอบคุณที่ติดตามงานและเห็นถึงความตั้งใจของผมกับอ๊ะอาย เพราะเราตั้งใจในการทำงานมากๆ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามกันและเห็นถึงความตั้งใจครับ